ยังอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะ เราต่อเนื่องกันที่จังหวัดตรังค่ะ โรงรับจำนำปรากฏทองในตู้เซฟ หายเฉยเลย
คือมันต้องแยกนิดนึงคุณนุ่นคือโรงรับจำนำเนี่ยนะฮะคุณนุ่นเขาไม่ค่อยได้ไปฮะผมนี่ดีกว่าฮะลายนิ้วมือค่อยๆจะหายแล้วนะฮะโรงรับจำนำเนี่ยมันมีโรงรับจำนำของรัฐบาลหรือว่าท้องถิ่นกับโรงรับจำนำที่เป็นของเอกชน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเอกชนเราก็เรียกโรงรับจำนำเลยแต่ถ้าเป็นของหน่วยงานรัฐเขาจะเรียกว่าสถานธนานุบาลหรือสถานธนานุเคราะห์มันก็แล้วแต่นุเคราะห์ก็จะเป็นของสมัยก่อนเขาเรียกกรมประชาสงเคราะห์แต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นของกระทรวงพัฒนาสังคมแต่ถ้าธนานุบาลก็คือแปลว่าเทศบาลน่ะท้องถิ่นเป็นคนทำถามว่าทำไมต้องแยกรู้ไหมคุณนุ่นเพราะประเด็นเนี้ยเรื่องทองหายเนี่ยที่สถานธนานุบาลหรือถ้าพูดกับแบบภาษาชาวบ้านเป็นโรงรับจำนำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ของนครตรังเนี่ยเทศบาลนครตรังเนี่ย
สถานธนานุบาล ถูกต้อง
งานเนี้ยน่าสนใจเพราะปกติสมมติผมเอาทองไปจำถูกไหมฮะเราก็ต้องคิดว่าทองเนี่ยโอกาสจะหายเนี่ยมันยากมากเพราะโรงรับจำนำโดยมากอะคุณผู้ชมฮะห้องที่เป็นห้องนิรภัยหรือห้องเก็บอะคุณนุ่นเขาจะแข็งแรงมากเพราะไม่อย่างนั้นสมมติวันหนึ่งผมมีโอกาสได้เอาทองมาไถ่
ค่ะ
มันก็ต้องคืนทองของผมถูกไหมมันก็ไม่ควรที่จะคืนทองของคนอื่นมาปกติแล้วโรงรับจำนำระบบการรักษาความปลอดภัยจะต้องดีมากคุณนุ่น
ใช่ ถูก ถูกต้องทีนี้พอมันเกิดประเด็นว่าหายขึ้นมาหลายคนกังวลบอกไอ้ที่หายไปอะทองฉันหรือเปล่าล่าสุดมีความคืบหน้าเพราะตำรวจบอกว่าเจอตัวผู้ต้องสงสัยแล้วกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลออกหมายจับค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะอย่างที่พี่ตุ๋ยบอกไปเกิดขึ้นในพื้นที่สถานธนานุบาลของเทศบาลนครตรังค่ะล่าสุดเองสำนักงานคณะกรรมการจัดการสถานธนานุบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดตรังคุณธีรพันธ์สิริปักมานนท์เนี่ยก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะเพราะทราบว่าทองคำที่คนเอามาจำนำเนี่ยมันหายออกไปจากตู้เซฟทางพิสูจน์หลักฐานพนักงานสอบสวนสภ.เมืองตรังก็ไปดูจุดเกิดเหตุไหนดูซิลายนิ้วมือทิ้งรอยไว้ไหมแล้วก็มีการตรวจกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดปรากฏก็ไม่มีนะรอยงัดเซฟอ่ะ
โอ้โห
มันไม่มีการงัดไงแต่
คืออย่างนี้ต้องเล่าเหตุการณ์นิดนึงคุณนุ่นคือโรงรับจำนำเนี่ยเขาปิดช่วงปีใหม่ถูกไหมฮะที่เนี่ยโรงรับจำนำของเทศบาลนครตรังเนี่ยเขาหยุดปีใหม่แล้วเพิ่งเปิดวันที่5
ค่ะ
มกราคมปรากฏผมเนี่ยถือตั๋วจำนำผมก็เอาบอกว่าเอาเนี่ยปีใหม่พอดีเลยสมมุติว่าได้โบนัสหรือว่าได้เงินมาผมก็บอกว่า
เอาเงินมาไถ่
จะเอาเงินมาไถ่ปรากฏพอเข้าไปฮะแล้วจะเอาทองมาไถ่ มันไม่มีทองให้ไถ่ไงฮะความมันเลยแดงตรงนี้แหละฮะถามว่าเอาจริงๆถ้าไม่มีคนเอาใบมาไถ่ แล้วคุณนุ่นเมื่อกี้บอกว่าเจ้าหน้าที่บอกตรวจไม่เจอ
ไม่มีการแงะ
แล้วจะรู้ตอนไหนฮะมันแสดงว่ามันกว่าจะรู้ก็คือต้องมีคนเอาทองมาไถ่
ถึงเจอว่า
เดชะบุญ มาไถ่วันเปิดวันแรกพอดีวันหลังปีใหม่มันถึงรู้ความจริงไงว่าทองหาย
ถูกต้องทีนี้พอมันไม่มีรอยงัดแงะแต่สิ่งที่เจอผิดปกติคืออะไรรู้ไหมคะ
ครับ
ระบบกล้องวงจรปิดไม่ปกติค่ะทำไมภาพมันขัดข้องเป็นช่วงๆมันมีการเปิดมันปิดหรือมันดับหรือมันติดตอนไหนใช่ไหมคะ
<laughs> เนี่ยละ
การสอบปากคำพนักงานของที่นี่เนี่ยตำรวจสภ.เมืองตรังบอกสอบไปแล้ว4คนจาก9คนก็เป็นคนที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการถือกุญแจเซฟนั่นแหละแล้วก็ปฏิบัติงานในช่วงที่คาดว่าทองหายแล้วก็อยู่ระหว่างการขยายผลทั้งหมดตำรวจเนี่ยตั้งประเด็นสอบสวนไว้หลายด้านไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลพนักงานเป็นหนี้ไหมเล่นพนันออนไลน์หรือเปล่าหรือมันมีปมขัดแย้งเรื่องการเมืองท้องถิ่น
โอ้โห
รวมถึงการบริหารจัดการภายในบกพร่องไหมตอนนี้ทราบตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะแต่ขอไม่เปิดรายละเอียดเพราะกำลังรวบรวมหลักฐานจะขออนุมัติศาลออกหมายจับเชื่อว่าคนผิดน่าจะไม่ได้มีคนเดียว
คือตอนนี้คุณผู้ชมฮะอย่างที่โรงรับจำนำหรือว่าสถานธนานุบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดตรังเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เขาปิดเนี่ยวันนี้ก็ยังปิดนะฮะนี่ปิดตั้งแต่5 6 7เขาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะต้องปิดอีกนะฮะปิดเพราะอะไรรู้ไหมฮะมันรับจำนำใหม่ไม่ได้ไงเพราะตอนนี้ทองมันหายไงฮะคุณผู้ชมฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบทรัพย์สินที่ยังมีอยู่ในโรงรับจำนำฮะหรือว่าที่สถานธนานุเคราะห์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมสถานธนานุบาลเนี่ยมันเหลืออะไรบ้างมันมีอะไรที่หายไปมากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันทีมข่าวเราก็ไปที่ด้านหน้าสถานธนานุบาลนะฮะเทศบาลนครตรังก็มีประชาชนเดินทางมาสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่องแต่เนื่องจากว่าปิดนะฮะคุณผู้ชมช่วงนี้ทีมข่าวเราก็เลยพูดคุยกับชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกเขาก็กังวลเรื่องทรัพย์สินที่นำมาจำนำไว้นะฮะแล้วก็สอบถามถึงแนวทางในการรับผิดชอบของหน่วยงานเช่นสมมติผมอย่างที่บอกไปกับคุณนุ่นผมเอาทองมาจำอ่ะแล้วผมจะมาไถ่คืนแล้วถ้าทองผมหายอ่ะแล้วบางทีคุณผู้ชมบางทีเขาเอาของ
ค่ะ
มาจำนำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทองบางทีทองเส้นนั้นสมมติผมเรียนจบ พ่อแม่ผมซื้อให้ของบางอย่างมันมีมูลค่าทางจิตใจมันหายไปไงฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญและทองตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
65,000 66,000 ถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะในภาวะนี้ด้วยสำหรับสถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังนะฮะมีผู้จัดการเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดพนักงานเนี่ยมีทั้งหมด9คนเงินทุนหมุนเวียนปีละประมาณ400ล้านบาทนะฮะแล้วก่อนวันหยุดยาวเนี่ยก็มีการตรวจสอบทรัพย์สินครบถ้วนแต่เมื่อเปิดทำการหลังเทศกาลก็พบว่าทรัพย์สินก็คือทองคำเนี่ยบางส่วนสูญหายครับก็ต้องมีการเร่งตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายอย่างรัดกุมนะฮะซึ่งตำรวจเองอย่างที่คุณนุ่นบอกไปก็สอบปากคำเจ้าหน้าที่บางส่วนแล้วทีนี้คำถามก็คือ
ค่ะ
ที่ไม่ให้ข้อมูลเนี่ยคือตอนนี้เจ้าหน้าที่มาทำงานครบทุกคนหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเจ้าหน้าที่หายก็แน่นอนฮะใครที่หายก็เป็นข้อสงสัยทันทีแล้วก็ถือว่าเป็นจุดบกพร่องไหมก็เป็นจุดบกพร่องเพราะโดยมาก ที่เป็นโรงรับจำนำเนี่ยมันจะต้องมีการบางทีไขกุญแจมันต้องมีคนไขหลายคนนะสมมติคนนึงมันต้องไข2คนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วที่สำคัญการรักษาความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะ งานนี้ถ้าให้ฟันธงก็พูดตรงๆฮะคนในฮะไม่น่าจะเป็นการโจรกรรมฮะและไม่ใช่ว่าโจรมาปล้นฮะ คนในนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
เพราะคนไทยต้องการความชัดเจน ฟังนโยบายชัดๆ ประชันวิสัยทัศน์ผู้นำกับเวทีดีเบตอย่างสร้างสรรค์ วันเสาร์ที่ 17 มกราคมนี้ตั้งแต่ 13:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง mono29 และทุกช่องทางออนไลน์ MONONews ข่าวโมโน